หลงเพ้อเจ้อ แต่ก็ห่วงเธอเสมอ ไม่เคยลืมเธอสักแม้นาที เราจะอยู่ด้วยกันหนึ่งชั่วโมงนะคะ <chuckles> อันนี้ผ่านผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะว่าบรรยากาศมันดีค่ะ เกิดมาโชคดี โชคดีจังเลยมีเพื่อนมาคุยด้วย เธอจึงมากมีคนรัก กรรมแสนหนักตกที่ฉันนี้ ฉันมันคนเลวแล้วเสียไม่มีชิ้นดี ก็ขออยู่ไปอย่างนี้ ภาษามีภาษาเคยมา บุญฉันมีแค่เป็นสะพาน ทำไมยังไม่นอนครับ ขอบคุณนะคะคำถาม ขอบคุณนะคะสำหรับคำถาม <laughs> นางสาวไทย นางสาวไทย <laughs> ทำไมยังไม่นอน แล้วคุณล่ะคะทำไมยังไม่นอน <chuckles> และคงนับวันแต่จะเหินห่าง ฉันเองก็มืดหมดทาง สิ้นทุกอย่างเลิกคิดฝันใฝ่ เห็นเธอไปดีก็ขอให้ดีเรื่อยไป สักนิดเคยห่วงฉันไหม อย่างน้อยถามใคร ฉันตายหรือยัง เดี๋ยวก่อนจะปิด stream จะจะแปะอันนี้ให้ดูนะคะ ต้องแปะก่อนนอนนะคะ <chuckles> ลองสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ บุญฉันมีแค่เป็นสะพาน ให้เธอข้ามพ้นสายธาร สู่แดนสุขีชีวา บัดนี้ถึงวันที่เธอรอมา ฉันจึงมีแต่น้ำตา รินหลั่งมาอวยพรให้ แต่คงนับวันแต่จะเหินห่าง ฉันเองก็มืดหมดทาง สิ้นทุกอย่างเลิกคิดฝันใฝ่ เห็นเธอไปดีก็ขอให้ดีเรื่อยไป สักนิดเคยห่วงฉันไหม อย่างน้อยถามใครฉันตายหรือยัง นอนตอนนี้ยังไงก็ไม่หลับนะคะ เพราะเป็นคนนอนดึก เมื่อก่อนไม่นอนเลยนะคะ นอนเช้าเลยนะคะ <chuckles> <laughs> ชีวิตของฉัน ถ้าแม้นขาดเธอคงหมดจิตใจ คงควรให้หวนอะไร เหมือนชีวิตไร้ วิญญาณเชื่อคิดดูสิคะลุกไม่ได้เลยนะคะกลัวโป๊ ได้ฟัง ฟังฉัน รำพันกล่าวขาน จง ได้สงสาร เห็นใจในรักที่ภักดี จากกันไปนานหลายปี <coughs> ไม่มี ข่าวและวี่แวว คิดว่า ลืมฉันเสียแล้ว ยังนึกเสียดายดวงแก้ว ที่หลุดลอยไป แต่วันนี้โลกหมุนกลับ จันทร์ที่รัก หวนคืนฟ้าใหม่